คำศัพท์น่ารู้ คุณครูประจำชั้น
ครูครูไม่มีคำว่าคุณ
ครูประจำชั้น ทักทายแนะนำเพื่อนสนิท เพื่อนในภาคเรียน มิตรภาพ ยิ้มแย้ม สวัสดี คำอ่านและความหมายของคำ ทักทายอ่านว่าทักทาย
หมายถึง
หมายถึง อะไรเนี่ย
สะกดสิ
ตอยใจเบกไตใส่ความถึง
สะไถ่ถาม
ใส่ถามถึงความเป็น อยู่หรือ ทุกสิ่ง
สุข
ทุกสุข อย่างเป็นกันเองวะมันขึ้นไม่ได้ แนะนำอ่านว่าแนะนำ
หมายถึง
ชี้แจง ให้ ทำหรือ อะไรนี่
ปะอะไร
ปฏิบัติ
อือฮึ
เอ้ยเจ็บภาคเรียนอ่านว่าภาคเรียน
หมายถึง
ชั่วโมง ช่
ช่วง
วงเวลาที่ อะไรเนี่ย
สถาน
สถานศึกษา เปิด ทำการสอน
อืม
บังคับขยับกันเนี่ยมออีตอมิตรภาพอ่านว่ามิตรภาพ ความเป็นเพื่อนรัก
อืม
ยิ้มแย้มแบบว่ายิ้มแย้มยิ้มอย่างชื่นบานเหรอ สวัสดีอ่านว่าสวัสดีคำทักทายหรือ พูดขึ้นเมื่อพบกันหรือจากกัน
โอ้ยเก่งมากเลย
แม่เป็นไง
สุดยอด